ตีห้าเวลาหลอน เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ มันค่อนข้างที่จะแปลกมากครับ ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเอง จะไม่เชื่อแน่ว่ามันได้เกิดขึ้นจริงๆคือว่าบ้านของผมนั้นจะมีกันอยู่5 คน มีพ่อแม่ยายผมและก็น้องสาว บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้นจะเป็นบ้านนอก ที่หลังบ้านติดกันกับคลองน้ำของหมู่บ้าน แล้วบ้านแต่ละหลังนั้น ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างๆกันหน่อย เพราะเป็นบ้านสวน ที่ทุกๆบ้านจะพากันปลูกผลไม้ต่างๆเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงขนุนลำไยกล้วย เรียกได้ว่าอยากกินอะไร ก็มีให้กินไม่ต้องไปหาซื้อให้มันลำบาก มีทั้งผลไม้รสหวานผลไม้รสเปรี้ยว มีให้กินได้ตามใจต้องการ บางทีก็เก็บไปนั่งขายที่ตลาดก็มี เป็นรายได้เข้าครอบครัวอีกทาง ตอน 4-5 โมงเย็นนั้น ผมก็มักจะไปเตะฟุตบอลเล่นกับเพื่อนๆที่ลานโล่งสวนสาธารณะของหมู่บ้าน ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านผมนี่แหละครับ ไม่ต้องไปเล่นไกลให้พ่อไม่ต้องคอยมาตามให้กลับบ้าน หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นี้ ไม่เคยมีเรื่องราวหลอนๆผีสางนางไม้เกิดขึ้นมาเลยสักครั้งเดียว แต่ทำไมตอนนั้นยายของผม ถึงได้เห็นอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ คือว่ายายของผมนั้นแกอายุ70 กว่าๆแล้วนะครับ ปกติทุกวันแกจะตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารเพื่อใส่บาตรพระตั้งแต่ตีห้า ทำแบบนี้มาเป็นสิบๆ ปี ก็ไม่เคยจะมีหรือว่าได้เห็นอะไร แต่แล้ววันหนึ่ง ยายผมแกตื่นขึ้นมาเหมือนปกติทุกวัน ก่อนจะออกจากห้องแกมักจะไปยืนรับลมที่หน้าต่างก่อน แต่ว่าเช้านั้นแกไปยืนรับลมที่หน้าต่าง มองออกไปที่สวนข้างๆกัน ใต้ต้นมะม่วงที่ยืนตระหง่านตั้งอยู่เป็นแถวยาว สายตาของยาย กลับมองเห็นมีกลุ่มคนยืนอยู่ 4-5 คน แกก็สงสัยใครกันมายืนทำไมตรงนี้ตั้ง 4-5 คน มาเก็บมะม่วงหรอ แต่ทำไมต้องมาเก็บเช้าขนาดนี้ด้วย มันไม่มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นนี่ ยายก็ยืนมองไป จนเห็นว่าแต่ละคนนั้นมีอาการแปลกๆยังไงบอกไม่ถูก บางคนก็เหมือนจะถอดหัวออกมาโยนเล่น บางคนก็หักแขนขาตัวเองออกมาโยนใส่เพื่อน แล้วอีกอย่างแต่ละคนนั้น ก็เหมือนจะลอยๆอยู่เหนือพื้นดินไม่ได้เท้าติดดินด้วยซ้ำ ด้วยความที่ยายของผมแกอายุ70กว่าแล้วสายตาไม่ค่อยจะดี เลยคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดคิดไปเองก็ได้ แต่ก็แปลกที่บางที แกก็สามารถมองเห็นพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน เหมือนมายืนทำอะไรให้ดูอยู่ใกล้ๆยายยืนมองดูเกือบ5 นาทีได้ จนคิดว่าจะออกไปหุงหาอาหารดีกว่า แก่จนอายุปูนนี้แล้วจะมากลัวอะไรแค่ผี ที่ไม่มั่นใจว่าเป็นผีจริงๆหรือเปล่า แต่ทันใดนั้นเอง กลุ่มคนเหล่านั้นกลับพากันวับมาปรากฏตัวต่อหน้ายายของผม ในระยะไม่เกิน2 เมตรนอกหน้าต่าง ถึงจะบอกว่ายายแกไม่กลัว แต่ไม้เห็นกันจะจากใกล้ๆขนาดนี้ แกก็ถึงกับยืนนิ่งตาค้าง มองสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่กระพริบ พวกเขาเหล่านั้นมีใบหน้าที่ไม่เหมือนคนปกติ คือดวงตาปุดโปนออกมา บางคนก็มีแต่เลือดเต็มใบหน้า แขนหักห้อยลงมาข้างตัว บางคนก็ดวงตาลึกโบเข้าไปข้างใน ดูยังไงก็ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ยายแกถึงกับยืนนิ่งอยู่แบบนั้น จนกระทั่งมีเสียงพูดหนึ่งดังขึ้นมาข้างหู อีกไม่นานก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้ว เท่านั้นแล้วครับ ยายถึงได้มีสติสตังกลับคืนมา แล้วก็รีบเดินออกจากห้อง ไปปลุกพ่อแม่แล้วก็ผมขึ้นมา เพื่อเล่าสิ่งที่เพิ่งได้เจอให้ฟัง เช้านั้น พ่อแม่ก็เลยพายายไปทำบุญที่วัด ให้หลวงตาช่วยรดน้ำมนต์ให้ด้วยเพื่อความสบายใจ นับตั้งแต่ยายได้เจอผีในวันนั้น แกก็เริ่มที่จะป่วย วันแรกก็เริ่มเป็นไข้ตัวร้อน ต้องกินยาเข้านอนตั้งแต่หัววัน ยายคิดว่านอนพักตื่นขึ้นมาก็คงจะหาย เช้านั้นตีห้ายายแกก็ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิม เพื่อมาหุงหาอาหารรอใส่บาตรพระอย่างที่ได้เคยทำมา ก่อนจะออกจากห้อง แกก็ออกไปยืนรับลมที่หน้าต่างเหมือนเดิมเป๊ะ ยายแกอยากจะรู้ว่า มันจะได้เจอเหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่า ตอนแรกนั้นก็ไม่เห็นจะมีอะไร เห็นแค่ต้นไม้ที่ปลิวสวัยไปตามสายลมที่พัดเอื่อยๆจนยายจะเดินออกจากห้องไปหุงหาอาหาร มันกลับปรากฏเป็นกลุ่มคนเหมือนเมื่อวาน ที่ลอยเด่นอยู่นอกหน้าต่างให้ได้เห็นกันจะๆอยู่ครั้ง พร้อมกับมีเสียงหมาเห่าหอนอยู่ไกลๆวันนี้ยายได้แต่ยืนขาแข็งขยับอะไรไม่ได้ยิ่งกว่าเมื่อวานเสียอีก จนกระทั่งมีเสียงพูดของผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี จะได้มาอยู่ด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้น จะพากันหายไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกับเสียงหมาเห่าหอนที่เงียบตามไปด้วย วันนี้ยายถึงกับวิ่งไปเคาะที่ห้องของแม่อย่างดัง เพราะแกรู้สึกกลัวมากนั่นเอง เล่าทุกอย่างที่ได้เจอให้ฟัง แม่ก็ได้แต่ปลอบใจว่า ไม่มีอะไรหรอกแม่ แม่ก็อย่าไปยืนดูอะไรที่หน้าต่างสิจะได้ไม่ต้องเห็นผีอีก เช้าวันนั้น ยายก็ทำกับข้าวใส่บาตรพระหลายอย่าง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรดาพวกผีที่แกได้เห็น วันนี้ ยายก็มีอาการตัวร้อน พร้อมกับมีอาการไอไอ ไม่ต้องมานอนเฝ้า เช้าวันต่อมาตีห้า ยายก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนเดิมเพราะมันเป็นเวลาตื่นของแกนั่นเอง วันนี้ ยายไม่กล้าออกไปยืนรับลมที่หน้าต่าง กลัวว่าจะได้เจอเหมือนกับ2 วันก่อนหน้านี้ แกก็นอนเล่นอยู่แบบนั้นข่มตาให้หลับอีก ไม่ได้ลุกออกไปหุงหาอาหารเหมือนทุกวัน พอรู้สึกหนักๆหัวยังไงก็ไม่รู้ แต่ในระหว่างที่ยายนอนอยู่นั้น มันกลับมีเสียงคนเรียกจากหน้าต่าง จนยายทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นออกไปดูที่หน้าต่าง ภาพของกลุ่มคนพวกเดิม ปรากฏเด่นชัดที่นอกหน้าต่าง ก่อนที่จะมีเสียงพูดขึ้นมาอีกว่า เพื่อนใหม่เดี๋ยวได้เจอกันไม่นานหรอก ก่อนที่ยายแกจะร้องเสียงหลง จนแม่ที่นอนหลับอยู่ในห้องต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เห็นยายอยู่ในอาการที่หวาดกลัวตัวสั่นงันงกพูดไม่เป็นภาษา แม้จะปลอบเท่าไหร่ ยายก็ไม่สามารถที่จะมีสติได้เลย จนต้องพายายไปที่โรงพยาบาลให้หมอช่วยรักษา หมอก็ทำการตรวจอยู่นาน ก่อนจะบอกว่ายายไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก อาจจะเป็นเพราะตกใจกลัวมากจนไม่มีสติ หมอก็ให้กินยาคลายเครียด ยายก็เลยมีอาการดีขึ้นมาได้บ้าง จนอนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ ยายก็ดีใจแกไม่อยากนอนโรงพยาบาลนานคิดถึงบ้านของตัวเอง พอกลับมาถึงบ้าน ยายก็เล่าสิ่งที่ได้เจอให้ฟังว่าเห็นอะไรมาถึงได้มีอาการหวาดกลัวแบบนั้น ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกับสิ่งที่ยายได้เจอ เช้าวันต่อมาตีห้า ยายคงมีอาการเหมือนเดิม คือได้ยินเสียงคนเรียกอยู่นอกหน้าต่าง แต่ว่าแกไม่ลุกขึ้นไปดู หลังจากนั้น ยายก็มีอาการหนักลงเรื่อยๆ จนล้มหมอนนอนเสื่อ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเดินเหินได้อีกเลย จนต้องหามยายไปโรงพยาบาลอีกรอบ หมอตรวจแล้วก็บอกว่า อวัยวะร่างกายต่างๆของยายมันเสื่อมตามอายุไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก ทุกคนที่ได้เห็นอาการของยาย ต่างพากันบอกว่าทำใจซะเถอะคงไม่รอดหรอกแบบนี้ เลยบอกหมอว่าจะพายายกลับไปรักษาตามอาการที่บ้าน ซึ่งยายเองก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน เพราะแกก็ยังพูดคุยได้ตามปกติ เพียงแต่ไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินเหินได้ก็เท่านั้น ยายกลับมาอยู่บ้าน ทุกๆเช้าตีห้า แกมักจะมีอาการตัวสั่นงันงกเอามือขึ้นมาปิดหูของตัวเอง ยายพูดแต่เพียงว่าพวกมันมาอีกแล้วเรียกอยู่นั่นแหละ พ่อแม่ก็พากันออกไปยืนดูที่หน้าต่าง แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนอกจากความว่างเปล่า ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า สิ่งที่ยายกำลังเผชิญอยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ ยายต้องเป็นแบบนี้ทุกๆตีห้า แกเริ่มจะตัวสั่นเอามือขึ้นมาปิดหูแล้วก็มักจะพูดออกมา พวกมันมาอีกแล้ว พวกมันมาอีกแล้ว จนพ่อแม่แล้วก็ผมที่พากันมานอนเฝ้ายายต่างพากันขนลุกไปด้วยกับสิ่งที่ยายเป็น มีแค่น้องของผมเท่านั้นที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเพราะมันนอนอย่างเดียวนั่นเอง ทั้งๆที่เขาปิดหน้าต่างเอาไว้ทุกบานแล้ว ยายแกก็ยังได้ยินอยู่ดี แกเป็นแบบนี้อยู่7 วัน ก่อนจะตายจากพวกผมไปอย่างไม่มีวันกลับ วันที่ยายได้เสียชีวิตนั้น ยายพูดขึ้นมาก่อนตายว่า ไม่ต้องมาเรียกอีกแล้ว วันนี้ฉันก็ไปอยู่กับพวกแกแล้วละ จากนั้น ยายก็ค่อยๆหมดลมหายใจ พร้อมๆกับมีเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นมารอบๆบ้าน ซึ่งมันก็แปลกมากๆทั้งๆที่บ้านของพวกผมนั้นไม่ได้เลี้ยงหมา แถมแถวๆนี้ก็ไม่มีใครเลี้ยงหมาด้วยเหมือนกัน แต่เสียงหมาเห่าหอนนี้มันดังมาจากที่ไหน งานศพของยายจัดขึ้นที่วัด ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกคน แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติ จนงานศพของยายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อ๋อผมลืมบอกไป ช่วงวันหลังจากที่ยายได้เสียชีวิตไป3 วันแรกนั้น ผมที่นอนอยู่บ้านตีห้า จะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นมาที่หน้าบ้าน ก่อนที่พวกมันจะค่อยๆถอยห่างออกไปจากบ้าน ซึ่งก็ไม่รู้อีกแล้วว่ามันคืออะไร จนพ่อกับแม่หลังจากงานศพของยายเสร็จสิ้น ต้องนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านกันเลย เรื่องราวความแปลกจึงไม่ได้เกิดขึ้นมาอีก เสียงหมาเห่าหอนก็ไม่ได้ยินอีกเลย นี่ก็คือเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นกับคุณยายของผม ก่อนที่แกจะได้เสียชีวิต มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวเพราะผมก็ไม่ได้เห็นอะไร แต่พอยายมีอาการกลัวขึ้นมาทีไร มันก็ทำเอาพวกผมถึงกับขนลุกได้เหมือนกันครับ เพราะสิ่งที่ยายได้เป็นมันพาให้พวกผมต้องถึงกับหลอนกันนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด